สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ nana จะพาเพื่อนๆมาทำแกงกล้วยดิบสูตรของคุณแม่นะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้พี่ nana ใช้กล้วยดิบนะคะ 5 ลูกค่ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ หมูสับนะคะ ใช้ 150 กรัมค่ะ หรือเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เนื้อสัตว์จะเป็นไก่หรือว่าเนื้อก็ได้ค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดมากใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใบกะเพราค่ะ ผงปรุงรสค่ะ 1 ช้อนชา ปรุงรสด้วยน้ำปลา วันนี้พี่ nana ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ใช้แทนหางกะทินะคะ เดี๋ยวไปลงมือปรุงกันเลยนะคะ มาลงมือปรุงกันเลยนะคะ พี่ nana เปิดเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่กะทิลงไปบางส่วนก่อน ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้กะทิร้อนนะคะ ยีพริกแกงให้เข้ากับกะทิได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนเลยนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนเลยค่ะ ดูเหมือนแห้งไปใส่เพิ่มอีกนิดก็ได้ค่ะ พริกแกงเริ่มหอมแล้วนะคะ พี่ nana ขอใส่น้ำไปนิดนึงแทนหางกะทินะคะ ไม่ให้แห้งเกินไปค่ะ เดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้ พอพริกแกงมีกลิ่นหอมก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปอีกได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้กะทิสดจะใช้เป็นหางกะทิก็ได้นะคะ ให้เนื้อสัตว์เราเริ่มสุกนิดนึง เดี๋ยวเร่งไฟขึ้นได้เลยค่ะ น้ำหมูเราเริ่มสุกดีแล้วนะคะ ใส่กล้วยดิบลงไปได้เลยค่ะ เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปได้เลยนะคะ ความเข้มข้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ชอบแบบน้ำขลุกขลิกหรือว่าเป็นแบบ น้ำเยอะๆแล้วแต่ได้เลยนะคะ ใส่จนท่วมกล้วยอะค่ะ ถ้าข้นไปเดี๋ยวเราจะใส่เป็นหางกะทิหรือไม่ก็เป็นน้ำเปล่าได้ค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้เขาเดือดดีก่อนนะคะ แกงเราเริ่มเดือดดีแล้วนะคะ หมั่นคนนิดนึงนะคะ เราจะไม่ได้ให้กะทิแตกมันนะคะ ถ้าดูว่าข้นไปเราเติมน้ำได้นะคะเพื่อนๆ พี่นาขอเติมน้ำนิดนึง เดี๋ยวให้กล้วยสุกดีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ในการเคี่ยวนะคะ ให้กล้วยสุกดีกว่านี้ก่อนนะคะ หอมพริกแกงมากๆเลยค่ะ มันคนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวกระทะจะไหม้ก้นกระทะนะคะ เคี่ยวไปประมาณ 10-15 นาทีกล้วยเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ สังเกตยังไงว่ากล้วยเราสุกนะคะ ลองตักชิ้นกล้วยขึ้นมานะคะ ตอนแรกที่เป็นกล้วยดิบสีเขาจะเป็นแป้งๆนะคะ พอเขาเริ่มสุกแล้ว เขาจะใสๆขึ้นมานิดนึงค่ะ ดูใสๆหนึบๆ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์ก็ใช้เอาช้อนจิกนะคะ แล้วก็ชิมดูก็ได้ค่ะ เขาจะมีความเหนียวๆหนึบๆค่ะ จะไม่มีความแบบกรอบ จะหนึบๆขึ้นมาแล้วนะคะ กล้วยดิบเวลาเอามาทำเป็นแกงเนื้อเขาจะเหนียวขึ้นนะคะ เหนียวๆหนึบๆนะคะ ดูเหมือนข้นไปนะคะ เติมน้ำอีกนิดก็ได้ค่ะ เคี่ยวไปแล้วกะทิงวดนะคะ เติมน้ำไปอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะเริ่มเนี่ยสุกก็คือเนื้อเขาจะเริ่มใสๆค่ะ เป็นใสๆไม่เป็นแป้งนะคะ เดี๋ยวไปลงมือปรุงกันต่อนะคะ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาเดี๋ยวเราใส่สัก2ช้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวชิมรสกันดูนะคะว่าพอไหม เพราะว่าพริกแกงเราก็มีความเค็มอยู่ประมาณนึงแล้วนะคะ ใส่ไป2ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสกันดูก่อนนะคะว่าต้องเติม อะไรเพิ่มไหม ชิมรสดูก่อนนะคะ ขอเติมเค็มอีกนิดนึงนะคะ เติมเค็มอีกช้อนหนึ่งค่ะ พอเลยค่ะ พอรสชาติพอดีแล้วนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลยค่ะ ใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เข้มข้นมากเลย เสร็จแล้วนะคะ แกงกล้วยดิบสูตรของคุณแม่นะคะ วัตถุดิบไม่เยอะเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า ไปลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆ จะเป็นแกงแบบเข้มข้นเข้มข้นเลยค่ะ